ขยะรีไซเคิลที่มีทุกบ้านแต่บ้านโป่งนี่คือไม่มีที่เก็บขั้นโฆษณาด้วยข้าวหมากแป๊บนะคะ
เก็บ
หยุดทั้งทีโป่งก็รีบไปบ้านน้าเลยค่ะ เป็นบ้านที่น่าอิจฉามากอยู่ริมคลองโป่งจะมาทำถังเก็บรีไซเคิลนะคะตะแกรงพัดลมไม่มีวันนี้ก็เลยขอเป็นยางรถแทนแล้วกันเนี่ยที่บอกว่าบ้านริมคลองอ่ะคือเขามีเรือด้วย
ค่ะ เนี่ย ค่ะ ค่ะ
หลังบ้านเป็นริมคลองหน้าบ้านเป็นร้านที่ป้ากับแม่ขายของนี้จากที่ขายเกือบห้าวันนะคะ
เอ
เดี๋ยวนี้ก็คือเริ่มเหลือวันสองวันแล้วไม่ใช่ขายหมดนะ
ไม่
เพราะว่าไม่มีแรงกายค่ะจริงๆป่งก็อยากช่วยนะคะ
ค่ะ
แต่วัฒนธรรมองค์กรอ่ะมันไม่เข้ากันเป็นว่าก็มองห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกันค่ะ
เอา
สิ่งหนึ่งที่ป่งทำไม่ค่อยดีก็น่าจะเป็นการปอกมะพร้าวเคยปอกแล้วนิ้วเกือบขาดนะคะ
ค่ะ เคย
ก็เลยกลายเป็นกลัวไปเลยขายไม่ได้แต่ปอกกินก็พอได้อยู่ค่ะกลับบ้านก็ขอแวะไปซื้อ
ปอก ก่อน
cable tie เป็นร้านของคุณป้าสามสาวนะคะ ตกเส้นละบาทถ้าแพ็คก็แพ็คละห้าสิบอยู่ตรงแยกไฟฉายเลยช่วงนี้ผมทำ
ช่วง
ไอ เอฟ นะคะ จะกินอีกทีได้ก็คือตอนเที่ยงก็เลยมาปอกมะพร้าวไว้ก่อนได้แช่เย็นๆแล้วก็ดื่มให้มันชื่นใจช่วงบ่าย
จะ เริ่มทำก็ไม่ได้เริ่มสักทีลืมไปว่าแช่ผ้าไว้อีก
รองเท้าคู่นี้มันนุ่มแต่มันดำนะผมก็เลยต้องเอามาซักผ้าเช็ดเท้าต้องทำทุกอาทิตย์
ส่วน ส่วนพลาสติกนี้ป้าเขาก็คลุมไปทุกที่นะคะปงเห็นฝุ่นเกาะเยอะก็เลยเอามาล้างละ
ตอนเด็กเนี่ยโป่งซักรองเท้าบ่อยมาก แต่พอไปอยู่เมืองนอกนี่คือไม่เคยเลยเพราะเห็นรองเท้าเพื่อนสกปรกเลยเอาไปซักให้เพื่อนนั้นก็คืองอนเลยค่ะ
เลย
ต้องทิ้งรองเท้าเพราะว่าเขาบอกไซส์มันไม่ได้ทรงมันไม่โอ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าโตมาด้วยรองเท้านันยางผมก็ซักตลอดอะยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งซักยิ่งชอบใส่แบบสีมันก็จะมัวมัวขลังๆหน่อยเนาะ
ผ้าขี้ริ้วตากสูงทีไรแม่ก็จะบ่นตลอด ส่วนตัวโป่งมันไม่มีของกินอยู่ข้างๆมันก็ตากได้อะเนาะรองเท้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยต้องแปะเช็ดชู่ แต่ถ้าแปะแล้วถือว่าเสร็จพิธีก็โอเคจะพร้อมก็คือเริ่มเตรียมอุปกรณ์เลย
ว่า
วันนี้อุปกรณ์หลักๆก็คือของและเศษจากในบ้านทั้งนั้นแวบๆมองบนขึ้นไปเห็นแม่ไล่ลำดับแล้วยังมาเลยร่มหมวกแล้วก็ที่คลุมอุปกรณ์มีไม่กี่อย่าง
ค่ะ ค่ะ หัว
แต่เราก็ต้องใช้เศษไม้ด้ามๆที่แม่เขาเก็บไว้นี่แหละให้เป็นประโยชน์สำคัญก็คือช่วงล่างเนี่ยต้องหนักนะคะ
หลัก
แล้วก็แข็งแรง
ด้วยความที่ด้ามไม้มันเยอะนะคะผมก็เลยสนองความต้องการของแม่หน่อยจริงๆอะด้ามไม้แม่เขาจะเก็บไว้เป็นทุกที่นะคะ
จริง
แต่ผมก็เอามารวมกันไว้มุมๆเนาะจะได้หยิบจับง่ายเอาไม้มาตัดนะคะ
ต้อง
ว่าให้มันยัดแล้วมันตึงๆ เพื่อว่าความแข็งแรงเนาะวันนี้ทั้งยัดทั้งสานไม้ก็คือให้มันแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ
วัน
หลายคนบอกให้พยายามใช้ถุงมือก็ผมก็ลืมทุกรอบเลยเนาะทดสอบระบบก็คือความแข็งแรงพอได้อยู่ตะข่ายนี้นะคะผมก็จะเอามาพันแล้วก็ใช้ตัวลวด
ค่ะ
cable tie นี่แหละเป็นตัวรัด ถ้าใช้ลวดหรือเชือกเนี่ยมันก็จะหลุดง่ายเนาะตัวนี้คือแน่นแน่นอนแต่ใดๆปัญหาเกิดคือน้องสั้นมากมันไม่พอวงกลมนะคะพยายามตั้งสติแล้วก็คิดได้ว่ามีสว่านอยู่
แต่ ค่ะ พอเข้าก็คือเปลี่ยนกดด้านนี้มันจะเป็นการเข้า
มันก็จะเข้าของมัน ขอบคุณมาซารุนะคะ ที่ส่งแบบเครื่องมือง่ายๆ มาให้ปุ่งใช้เนาะ
เขาส่งมาให้เจาะปูนเจาะอิฐ อันนี้ก็เอามาเจาะยางซะงั้น แต่ใดๆคือใช้ได้ดีค่ะปงเจาะไปแบบส่วนกลางของยาง แค่ให้มันรัดได้ก็โอเคแล้วค่ะ หลายคนบอกว่าเวลาทำอะไรให้วางแผนก่อน แต่พอปงจะทำคือว่างขึ้นมาก็ไม่เคยวางแผนเลย ก็มันว่างก็ทำทำไปเลยจะต้องแก้งานเยอะหน่อยแต่อย่างน้อยได้เริ่มค่ะ
ถึง
ตอนนี้ปงก็เริ่มล้อมรอบวงได้หมดแล้วจะล้อมได้ก็โดนทิ่มแทงไปเยอะเหมือนครึ่งวันที่เสียไปเกือบได้ตะแกรงแล้วอันนึง
แล้ว การ
ระหว่างวงรอยต่อนี่เราก็ต้องเสียบเคเบิลนะคะ ให้มันแน่นส่วนด้านขอบบนอ่ะสายยางอ่ะสำคัญมากเลยนะอีกสายหนึ่งอ่ะปงตัดไม่ได้ปงก็เลยต้องเอาสายที่แม่เขาใช้ทะแยงท่อมาทำสายเนี้ยมันจะดีตรงว่ามันมีข้อต่อแล้วก็มัดเป็นวงกลมได้เลย
ส่วน อีก เนาะ
ที่สำคัญอ่ะน้องหั่นง่ายมากครั้งแรกที่คิดว่างานที่ยากกลับง่ายไปซะงั้นน่ะจะทำขอบเป็นสายยางนะคะ
เป็น จะ
ไม่ให้มันบางแล้วถังอ่ะมันจะได้ไม่หุบเนาะมันจะได้แบบคงตัว พวกขวดรีไซเคิลพวกนี้มันไม่ได้หนักมากนะคะ ความแข็งแรงของน้องขนาดนี้ของปงก็ถือว่าโอเค วันนี้จบง่ายมากอยากทำอีกอันเพื่อใส่ขวดโซดาแล้วก็ขวดพลาสติกเลย